สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้นะคะแม่หมอจะอ่านเป็น dialogue นะคะ เป็นคำพูด ของเขาเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ตอนนี้เลยนะ เขาอยากจะบอกว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือที่หนึ่งในใจของเขา คุณคือคนที่เลิศเลอ perfect คุณเป็นคนที่ ทำให้เขามีความสุขมากที่สุดเลย เขาอยากจะบอกว่าฉันมีความสุขเหลือเกิน มีความสุขจนล้นเลยที่ได้รู้จักกับ เธอ ฉันเนี่ยได้รู้จักตั้งแต่ได้รู้จักกับเธอมา ฉันมีความสุขมากๆอย่างลึกลับ และฉันอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ฉันอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเธอ ไม่ว่าจะให้ฉันอยู่ในสถานะไหนก็ได้ สถานะไหนก็ตาม ฉันพร้อมที่จะไปกับเธอ ฉันพร้อมที่จะลุย ฉันพร้อมที่จะออกรบออกศึกกับเธอ ฉันพร้อมที่จะ มีเธออยู่เคียงข้าง ฉันพร้อมที่จะมีความสุขกับเธอ เพราะว่าเธอคือความสุขของฉัน ฉันรักเธอมากๆ รักเธอที่สุด ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้บอกความรู้สึกก็ตาม แต่ฉันก็คิดถึงเธออยู่ตลอดเวลา ฉันแอบเฝ้ามองดูเธอ ฉันคิดถึงเธอ แต่ว่าฉันก็คิดมากในความสัมพันธ์ ว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปแบบไหนอย่างไร ตอนนี้นะ ฉันอยากที่จะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาระหว่างฉัน กับเธอ ฉันอยากที่จะเคลียร์ใจกับเธอ เพราะเธอเนี่ยเป็นที่หนึ่งในดวงใจ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะพร้อมมีฉันไหม ฉันอยากที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับเธอ มากๆเลย แต่ฉันก็ไม่กล้าบอกความรู้สึก เพราะว่า ฉันเนี่ยเครียดนะ ฉันรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าฉันเนี่ย ไม่อาจทนเห็นเธอ ฉันไม่อาจจะสูญเสียเธอได้ ไม่อาจจะทนเห็นเธอเดินจากฉันไป ฉันอยากจะพบเธอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะพบในฐานะอะไรก็ได้ ฉันขอได้พบเธอ ฉันขอให้ได้เจอเธอ ถึงแม้ว่าจะส่องทางโซเชียลก็ตาม หรือจะเจอตัวเป็นๆก็ตาม นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการในทุกๆวัน